สวัสดีครับ ผมหมอย้งครับ ทำไมเราถึงเบาใจได้ถ้าประเทศจีนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเราเยอะมากขึ้นมากๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยเฉพาะเดือนมกราคมนี้นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลของศูนย์จีโนมของคณะแพทย์รามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้พิสูจน์แล้วครับว่ามีสายพันธุ์ย่อยของโควิดโอไมครอนของจีนมีสองสายพันธุ์หลักก็คือ บี เอ จุดห้าจุดสอง และ บี เอ จุดเจ็ด นะครับ ซึ่งทั้งสองสายพันธุ์นี้เก่งสู้สายพันธุ์หลักของเราของไทยเราคือ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า ไม่ได้ครับ ของไทยเราเนี่ย บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า เนี่ยเป็นโอไมครอนกลายพันธุ์ซึ่งแพร่ได้เก่งกว่าเร็วกว่าของจีนนะครับ และจากการถอดรหัสพันธุกรรมในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็พิสูจน์แล้วครับ พบว่าสายพันธุ์หลักของไทยเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ช่วงต้นปีเป็น บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า มีความได้เปรียบสามารถต่อสู้เก่งกว่าแพร่ได้เร็วกว่าของจีนครับ ประกอบกับประเทศไทยเราตอนนี้มีคนฉีดวัคซีนกันเยอะมากแล้ว และมีคนติดเชื้อโควิดโดยธรรมชาติแล้วมากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการฉีดวัคซีนโควิดมากกว่าร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จึงทำให้สายพันธุ์หลักของเราซึ่งติดอยู่ตอนนี้เป็นสายพันธุ์หลักโอไมครอน มีความล้ำหน้า มีความต่อสู้รุนแรงได้ดีกว่าของประเทศจีนนะครับ จึงสามารถที่จะเบาใจได้ว่าจะไม่มีการระบาดรุนแรงมากนัก ถ้ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามามากในช่วงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม จะต้องมีการติดตามข้อมูลรายละเอียดของการติดโควิดในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาในไทยมากๆนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์การติดเชื้อมากขึ้นไปหรือเปล่า เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มันรุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า ถ้ามีความกังวลแล้วเราพบสายพันธุ์รุนแรงมากขึ้นเมื่อไหร่ เราก็จะมีมาตรการยกระดับป้องกันเข้มข้นขึ้นทันทีครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของคนไทยทุกคนนะครับ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานของเราให้สูงขึ้น ในการต่อสู้กับโควิด วัคซีนกันตายนะครับ ไม่ได้กันติด ถ้าจะกันติดได้ต้องสวมแมสอย่างมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ อยู่ห่างกัน ไม่ว่านักท่องเที่ยวชาวจีนจะเข้ามามากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเราป้องกันตัวดี ฉีดวัคซีนเพิ่มภูมิแล้ว โอกาสที่จะป่วยหนักก็จะไม่มีนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ จากใจหมอย้งครับ